ว่าใครจะดูแลเขาหรอกเขาก็แค่มาสนุกกัน
สวัสดี
เออ
ทุกคนต้องการมาช่วยเหลือกันแค่นั้นเอง
นะครับ นะฮะนะครับ
แล้วเราก็มีมีมี
ใช่
entertain อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันใช่ไหม
มีโอกาสพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
เก็บดี
แต่ตอนนี้
กล้อง
เจ้า
นะครับคุณผู้ชมจำได้ไหมครับ
ตก
เก้าอี้ wellness ตัวนี้นะครับเปิดตัวที่ Woody เพิ่งแจกไป
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอ ขอ ว่า
ค่ะ
จะมารีวิวสกูชี่ทั้งหมดที่มีนะคะก็ไปดูได้กันเลย
นะครับเมื่อไม่นานนี้เองนะครับช่วงปีใหม่ ให้กับแฟนรายการนะครับอ่าผ่านทาง Facebook Live ของผมนะฮะวันนี้ผู้ใช้จริงนะครับ
อันแรก นะคะก็จะเป็นไข่นะ อันนี้ไม่มีแพ็กเกจ
อ่าที่ใช้มาเนี่ยนานมากเนี่ยอยู่กับเราด้วยนะครับ
สองสีนะคะ
ขอต้อนรับพ่อรองครับอรุณสวัสดิ์ครับพ่อรอง
ค่ะต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะ บัน
โอ้โห
ต่อไปก็จะเป็นมาการองนะคะ
นั่งสบายเลยนะพ่อรองนะ
ก็เป็นมาการองอันเล็กนะสี่เหลี่ยม อันต่อไปก็จะเป็น
กำหนดเวลาก็คือสิบเอ็ดจุดสองศูนย์
ซาลาเปานะคะ
ดำเนินคดีต่อได้
ต่อไปก็จะเป็น บัน ต่อไปก็จะเป็นโกซองนะ
ฉลอง นี่ถึงขั้นต้องฉลองเลยเหรอแป้งมันก็เหมือนว่าเราเนี่ยได้กลับมาพร้อมหน้า
ต่อไปก็จะเป็นโดนัท ต่อไปก็จะเป็นหมี ต่อไปก็จะเป็น
ครับ
ไอศครี
ก็อยากว่าให้แบบว่าลูกโตมาก็สบาย
มอันสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็อยากจะสร้างฐานะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็เอามาให้ดูเนาะ
ยอมงานนี้ว้าย
ค่ะ อันนี้นะคะ
อุ้ย
อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ
อุ้ยคุณผ่านพี่ผ่าน
เพิ่งแห้งนะ
โดนกันทวนทั่ว
อันนี้ไม่สโลว์อยู่แล้วนะ
นี่โดนกันทั่วทั่ว
อันนี้ขอไม่
ดูพี่เชาดูพี่เชา
ไม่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 สโลว์ไม่บีบนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เออมีการเยอะนี่ของอุ้ยอุ้ย ถูกใจเป็นคนหาดใหญ่ และ
บ๊ายบาย
เรา มากมาก